ลูกล็อกครับ
ลูกล็อกใช่ไหมมันแก้ไม่ได้มันขวางสู้เขาไม่ได้เหรอ เขามาแข็งแรงเนาะ แต่น้ำหนักนี้ก็เป็นน้ำหนักที่เราโอเค พูดถึงคู่ชกหน่อยเป็นไงบ้างโอเล่เล็ก แข็งแรงไหม
เขาก็หมดเหมือนกันแต่ทำอะไรเขาไม่ได้
อืม แล้วเราไปโดนหมัดโดนศอกเยอะด้วยนะ เป็นไงวันนี้ รู้สึก
เสียใจครับ
อืมมีอัดฉีดเพียบเลยนะ อัดฉีดเท่าไหร่นะครับ โอ้ทั้งหมดห้าแสนเลยเหรอ ตอนหมดยกสี่ครับหรือยังไง
หมดยกสี่
หมดยกสี่ น้องชายอยากจะขอโทษใครไหมขอโทษแฟนมวยหน่อยไหม
โทษเสียแล้วก็แฟนมวยที่เชียร์ก็ที่เข้าแปดริ้วเลย
ครับ สู้เต็มที่แล้วนะ น้ำหนักก็ยืนยันว่าน้ำหนักน้ำหนักนี้ชกได้ปกติเอง
เอาของติ๊กต่อเลย
ผลงานไหมหยุดไปตั้งสี่เดือนอ่ะ
ยังไม่พอใจเท่าไหร่
เพราะทำไมมันมีข้อไหนที่เราจะต้องปรับปรุง
กำลังยังไม่ค่อยลง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แต่ยกสี่เราก็จับก็ดูได้เปรียบอยู่สามหกนะ
ใช่ครับแต่เหนื่อยครับ
อ๋อก็เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเริ่มจะมั่นใจช่วงไหนที่รู้ว่าได้เปรียบพอละ
ก็ ยกสามยกสี่ก็รู้ว่าเริ่มเริ่มคุมได้แล้วครับ
มาอีกเที่ยวแล้วครับทีเนี้ย
อ๋อดูจากอะไรอ่ะ
แพ้ไปก็เลยหยุดไป
ได้
ดูจากจังหวะ
ใช่ครับ
เหลี่ยมจับอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักร้อยสิบห้าเราเป็นไงโอเคไหม
ไฟหน้าน่าจะปล่อยเวทขึ้นมาหน่อยนึงครับ
เออแล้วเราทำไมชกไฟต์หนึ่งหายไปสามสี่เดือนเพราะอะไรครับ
ครับผม ไฟที่ผ่านมาทำใจครับทำใจ
อ๋อทำใจแพ้แล้วผิดหวังแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับแพ้ผิดหวังครับ
แล้วแบบนี้ชนะแล้วก็จะชกทุกเดือนไหมหรือว่า
ใช่ครับพยายามชกเดือนครับ
อ๋อก็เดี๋ยวพักแป๊บเดียวก็เข้าค่ายซ้อมต่อเลย
ใช่ครับ
ก็ให้โปรโมเตอร์เดี๋ยวเตรียมขึ้นป้ายเลย
ใช่ครับ
วันนี้มีเงินพิเศษอะไรจากใครไหม
นี่ก็มีพี่ๆเขาแรงรวมให้อยู่
ครับ อ่าคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
ใช่
อ่าครับวันนี้กองเชียร์ก็มาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราเด็กที่ไหนเนี่ยปทุม
เด็ก
คลองอะไรอ่ะ
ห้องแปด
คลองแปดน้ำหนักตอนนี้โอเล่เล็กทำได้เท่าไหร่ต่ำสุด
สิบห้านี่
สิบห้าทนแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ
แต่สิบหกสิบเจ็ดขึ้นได้
ใช่ครับ
โอเคพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
เอฟ ซี ทุกคนคอยติดตามคอยให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับผมวันนี้แจ้งเกิดได้ครับ
ยินดีด้วยครับผม
<laughs> ยังไม่ค่อยเต็มใจนะฮะเพราะว่าไม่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 เต็มที่นะวันนี้นะเพราะว่าเขาลดเยอะครับครับ
อ่าอ่า ก็คือยังไม่ได้ดั่งใจทั้งหมด ยังไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดแต่ว่าถือชนะก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับโอเคครับโอเคแจ้งเกิดแล้วเนาะ
อืม ครับ
ครับ
ก็ฝากอะไรถึงแฟนมวยที่คอยเชียร์คอยติดตามครับ
ครับยังไงก็ขอฝากพวกแฟนๆมวย เอฟ ซี ทั้งหลายฮะยังไงก็ช่วยเชียร์โอเล่เล็กหน่อยนะครับ ยังไงก็ วันหน้าพยายามจะทำให้ดีครับทำให้ดีครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผม